มาชมเกมไฮไลท์ ของเกมคู่นี้กันนะครับธรรมศาสตร์สแตลเลียนครับวันนี้เปิดบ้านพบกับทางด้านนนทบุรีฟุตซอลคลับนะครับ ก็ ในช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับทางด้านธรรมศาสตร์ก็ถือว่าบุกหนักนะครับนี่ลูกยิงของฟาบิซิโอนะครับก็โดนเซฟไปได้ครับ พยายามจะ ยิงอีกครั้งหนึ่งนะครับของ ทางด้านสุพนัทนิ่มสุพรรณนะครับก็ยังติดทางเซฟของพีรณัฐสิงห์ขามครับวันนี้ถือว่าเหนียวทีเดียวครับผู้รักษาประตูของนนทบุรี ลูกยิงนอกกรอบของฟาบิซิโอครับก็ยังไปโดนเท้าของพีรณัฐครับสกัดไว้ แล้วจากลูกเตะมุมนาทีที่8ครับเป็นนนทบุรีครับขึ้นนำไปก่อนครับ1-0นะครับ จากลูกเตะมุมนะครับนนทพันธ์โพพืชครับเปิดยาวให้กับทางด้าน คีตันอันทูเนสนะครับหวดเต็มข้อทีเดียวครับเป็นประตูให้นนทบุรีนำไปก่อนครับ1-0โดยเกมในครึ่งแรกนั้นทางด้านนนทบุรีก็มีโอกาสอีกครั้งหนึ่งครับจากจังหวะนี้ครับ ล้มตัวยิงของทางด้านพีรพัฒน์แก้วสายทองครับก็ไปติดเซฟทางด้านไกลมาศแล้ว จังหวะพลิกตัวเข้ามายิงครับของทางด้านสุพนัทนิ่มสุพรรณก็ยังติดอยู่ดีครับยังตามตีเสมอมาได้ครับของทางด้านธรรมศาสตร์ในช่วงครึ่งแรกนะครับลูกยิงไกลของฟาบิซิโอก็เฉี่ยวเสาไปนิดเดียว แล้วจังหวะนี้ศิวาจันโทศรีนะครับมีโอกาสตวัดยิงหน้าประตูครับก็ยังโด่งข้ามคาน แล้วก็ธนาทิพย์แสงสังครับล้มตัวยิงก็ยังโชคร้ายครับไปชนเสาออกไป สุพนัทพลิกตัวยิงก็ยังออกนะครับแล้วจังหวะนี้นี่ฟาบิซิโอนี่ แม่ก็ยังไปชนเสาอยู่ดีครับเนี่ยครับพลิกได้แล้วครับแล้วกระดกบอลข้ามตัวของพีนัทได้แล้วนะครับแต่ว่า ไม่ตรงกรอบครับบอลไปชนเสาครับไม่ได้ประตูตีเสมอ เกมในครึ่งแรกครับนนทบุรีทีมเยือนนะครับเป็นฝ่ายขึ้นนำธรรมศาสตร์สแตลเลียนอยู่1-0นะครับ โดยที่ครึ่งเวลาหลังนะครับ ทางด้านธรรมศาสตร์ครับก็โหมบุกหนักทีเดียวครับแล้วศิวาจันโทศรีก็มีโอกาสเน่งๆแล้วครับแต่ว่าก็ยังกดไม่ลงครับบอลข้ามคาน แล้วจังหวะนี้มีโอกาสเกี่ยวเหมือนกันครับธนาทิพย์แสงสังแต่ยิงก็ยังไปติดทางด้านพีรณัฐสิงห์ขาม และ ธนาทิพย์แสงสังอีกครั้งหนึ่งครับลูกนี้ยิงติดปลายมืออีกครั้งหนึ่งนะครับของพีรณัฐ ยังตีเสมอไม่ได้ครับ มีโอกาสยิงจ่อๆเหมือนกันครับศิวาครับ ก็ยังออกมากวางได้เร็วนะครับแล้วจากลูกฟรีคิกครับเป็นธนาทิพย์แสงสังครับ ยิงตีเสมอให้กับธรรมศาสตร์สแตลเลียนได้1-1ครับในนาทีที่ 2ก็บุกโหมอยู่นานเลยครับ แล้วจังหวะนี้ครับเป็นประตูขึ้นนำของธรรมศาสตร์สแตลเลียนนะครับในนาทีที่34นะครับพรเทพโสนิมิตนะครับ ต้องยิงถึง2จังหวะครับ ถึงจะเป็นประตูครับแล้วก็เป็นประตู 2-1 ครับให้ทีมนำ โดยที่ธรรมศาสตร์ก็จังหวะนี้นี่ฟาบิเซโอก็ยิงไปชนเสาอีกแล้วครับ แล้วจากลูกยิงไกลครับสุพนัท จังหวะนี้ต้องบินปัดข้ามคานออกไปครับทางด้านพีรนัท ท้ายเกมนนทบุรีก็พยายามจะใช้ power play มาสู้ครับแต่ก็ไม่สามารถจะตามตีเสมอได้ครับแล้วจังหวะนี้พีรพลตากิมนอกมีจังหวะยิงจากกลางสนามครับแต่ว่าไม่เข้ากรอบ นนทบุรีไม่สามารถตามตีเสมอได้ครับจบเกมครับก็ ธรรมศาสตร์สแตลเลียนเอาชนะไปครับ2-1ครับก็ทำเพิ่มได้อีก3คะแนนครับทำตีก็ทำไปแล้วครับ45คะแนนด้วยกันนะครับ